สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเดียในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคค่ะ ในปัจจุบันนี้มีเชื้อไวรัสและโรคต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ นักเรียนสามารถป้องกันตนเองได้โดยการล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ นักเรียนสามารถป้องกันโรคได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นเราไปเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคกันค่ะ โรคที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีมากมายนะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาแค่สี่โรคนะคะ หนึ่ง โรคไข้หวัด สอง โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ โรคที่สามคือโรคลมพิษค่ะ โรคที่สี่โรคไข้เลือดออก เรามาเริ่มโรคแรกกันเลยนะคะ โรคไข้หวัด นักเรียนจะรู้จักโรคนี้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะ โรคไข้หวัดเกิดจากเชื้อไวรัส สามารถติดต่อกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สาเหตุของการติดโรคนี้คืออากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย เดินตากแดดตากฝนเป็นระยะเวลานานๆ หรือได้รับเชื้อจากผู้ป่วย โดยการไอหรือจามใส่กันค่ะ อาการของโรคไข้หวัดนะคะ มีไข้สูง ตัวร้อน ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ หรือปวดศีรษะค่ะ หากนักเรียนป่วยเป็นไข้หวัด นักเรียนดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อตัวร้อนมีไข้ ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อลดไข้ค่ะ สอง รับประทานยาแก้ปวดเมื่อมีอาการปวดค่ะ สาม ดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะน้ำอุ่น งดน้ำเย็นเลยนะคะ สี่ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ห้า รับประทานอาหารอ่อนๆ ที่ย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม นม ผลไม้ เป็นต้นค่ะ หก ถ้ามีไข้สูง หรือเป็นไข้หวัดนานๆ เรื้อรัง ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดค่ะ หนึ่ง ไม่เดินตากฝน และไม่เล่นกลางแดดจัดเป็นระยะเวลานานๆ สอง ไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศเย็น ควรทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะ สาม ควรหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ รับประทานอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่น ฝรั่ง ส้ม มะเขือเทศ เป็นต้นค่ะ ห้า ไม่คลุกคลีหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย หก ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย เช่น แก้วน้ำ เป็นต้นค่ะ เรามาต่อโรคที่สองกันเลยนะคะ โรคนี้คือโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่มีเชื้อไวรัสมากมายนะคะ แต่ที่คุณครูยกตัวอย่าง คือชนิด เอ เอช วัน เอ็น วัน ค่ะ ติดต่อจากการที่ถูกผู้ป่วยไอ หรือจามรดโดยตรง หายใจเอาละอองฝอยของน้ำมูก น้ำลายกระจายออกมา รวมทั้งสัมผัสกับสิ่งของเครื่องใช้ที่ปะปนเชื้อโรคค่ะ เรามาเรียนรู้อาการของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ได้เลยค่ะ มีไข้สูง ไอ ปวดศีรษะ เจ็บคอ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ การดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ หนึ่ง รับประทานยารักษาตามอาการค่ะ เช่น ยาลดไข้บรรเทาอาการปวด ยาแก้ไอ ยาละลายเสมหะ สอง รับประทานอาหารอ่อนๆ ที่มีประโยชน์และย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม ผัก ผลไม้ และอย่าลืมดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ เอ๊ะ อย่าลืมงดน้ำเย็นด้วยนะคะนักเรียน สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สี่ หมั่นใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดตัวเพื่อลดไข้ค่ะ ห้า สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคค่ะ เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ได้เลยค่ะ หนึ่ง ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ สอง ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อน ผ้าเช็ดหน้าเป็นต้นนะคะ สาม ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น สี่ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือน้ำสะอาด หรือเจลล้างมือป้องกันเชื้อโรคนะคะ ห้า ควรสวมหน้ากากอนามัย หก รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เราผ่านมาสองโรคแล้วนะคะ เรามาเรียนโรคที่สามกันเลยค่ะ โรคที่สามคือโรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค มักระบาดในช่วงฤดูฝน เพราะยุงลายจะวางไข่แพร่พันธุ์ในที่ที่มีน้ำขังค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน จึงส่งผลทำให้ลูกน้ำกลายเป็นยุงเร็วขึ้น จึงสามารถทำให้ระบาดได้ในทุกฤดูนั่นเองค่ะ อาการของโรคไข้เลือดออก มีไข้สูง ปวดศีรษะ หายใจหอบ คลื่นไส้ ปวดเมื่อยตามร่างกาย หน้าแดง และที่สำคัญนะคะ มีจุดแดงขึ้นตามร่างกายค่ะ หากใครป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก จะต้องดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อมีไข้สูง ควรเช็ดตัวและรับประทานยาลดไข้ ไม่ควรรับประทานยาจำพวกแอสไพรินค่ะ จะทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ สอง ดื่มน้ำหรือน้ำผลไม้ เพื่อให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียค่ะ สาม รับประทานอาหารอ่อนๆ เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม เป็นต้นค่ะ สี่ หากมีอาการซึม กระสับกระส่าย ควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น ปิดฝาโอ่งน้ำ เปลี่ยนน้ำจากกันทุกๆสัปดาห์ หรือบริเวณที่มีน้ำขังค่ะ สอง นอนกางมุ้ง ระวังไม่ให้ยุงกัดนะคะนักเรียน สาม อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มืดทึบ สี่ ปล่อยปลาหางนกยูงกินลูกน้ำ ห้า จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดและอากาศที่ปลอดโปร่งค่ะ โรคสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน โรคสุดท้ายนี้เราจะเรียนเรื่องโรคลมพิษกันค่ะ โรคลมพิษเป็นโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ โรคลมพิษจะมีทั้งหมดสองชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งจะเป็นแบบฉับพลัน เป็นโรคลมพิษที่เป็นเป็นหายหายน้อยกว่าหกสัปดาห์ค่ะ ส่วนชนิดที่สองนะคะ จะเป็นชนิดเรื้อรังค่ะ โรคลมพิษนี้จะเป็นต่อเนื่องกันเกินหกสัปดาห์ด้วยกันค่ะ เรามาดูสาเหตุของโรคลมพิษกันเลยค่ะ หนึ่ง การแพ้อาหาร เช่น อาหารทะเล ผงชูรส สารกันบูด สีผสมอาหาร เป็นต้นค่ะ สอง การแพ้ยาบางชนิด ซึ่งอาจทำให้เกิดผื่นลมพิษได้ค่ะ สาม การแพ้สัตว์และแมลงบางชนิด เช่น ผึ้ง ต่อ มด เป็นต้นค่ะ สี่ การแพ้สิ่งที่มาสัมผัส เช่น ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ ฝุ่นละอองค่ะ ห้า การติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรือมีพยาธิค่ะ หากใครมีผื่นขึ้นตามร่างกาย หรือเป็นโรคลมพิษ จะต้องดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ประคบด้วยผ้าเย็นและทายาแก้คัน หรือคาลาไมน์ เพื่อลดอาการคันค่ะ สอง ไม่เกาผิวหนังจะทำให้ผิวหนังอักเสบได้นะคะ สาม หากมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก หรือเป็นเรื้อรัง ควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ สี่ รับประทานยาตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัด การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคลมพิษนะคะ หนึ่ง ไม่รับประทานอาหาร หรือใช้ยาที่ทำให้เกิดอาการแพ้ สอง ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียด สาม ดูแลรักษาความสะอาดร่างกายของใช้ส่วนตัวและเครื่องนุ่งห่มอยู่เสมอ สี่ สังเกตตนเองเพื่อหาสาเหตุว่าแพ้อะไรและควรหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆไปแล้วนะคะ หากนักเรียนอยากมีร่างกายที่แข็งแรง นักเรียนควรให้ความสำคัญและดูแลสุขภาพร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่าย แต่ถ้าหากมีอาการผิดปกติควรรีบรักษาหรือพบแพทย์ทันทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ดูแลและป้องกันโรคได้ด้วยตนเองนะคะ หากนักเรียนคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถศึกษาได้ที่ใบความรู้และคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ